อี พี ที่ห้า ตอน สิ้นสุดคำสาป ตอนจบ เด็กน้อยทายาทแห่งดาวอังคารที่เกิดในฤกษ์พระจันทร์เสี้ยว ได้นำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตแม่ ที่เคยสิ้นหวัง การต่อสู้หนึ่งปีที่โดดเดี่ยวได้ถูกโอบอุ้มด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าดวงดาวใดๆ และในวันที่ชะตาได้ขีดเส้นชัยให้กับไพริน กรรมก็เริ่มไล่ล่าผู้ที่สมควรได้รับ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวที่ซับซ้อนและเจ็บปวดที่สุด เราได้เดินทางมาด้วยกัน การต่อสู้ที่ดุเดือดของไพริน ผู้มีดาวอังคารเป็นดาวการากินีได้จบลงแล้ว ด้วยการถือกำเนิดของเมษาเด็กน้อยผู้มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว หลังจากที่เมษาคลอดก่อนกำหนด ไพรินก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด พี่สาวที่เคยเป็นผู้ทำตามคำสั่งแม่ทุกอย่าง ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยบังคับให้ไพรินทำแท้ง แต่กฎแห่งบุญและวาสนาของเมษากำลังทำงาน พี่สาวรับหน้าที่ขับรถพาไพรินไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลทุกครั้ง และทุกครั้งที่เธอเห็นเมษาตัวน้อยๆผ่านกระจกห้อง ไอ ซี ยู หัวใจของเธอก็ค่อยๆละลายในฐานะของผู้หญิงที่อยากมีลูกแต่ไม่มีโอกาส เธอเริ่มหลงรักหลานคนนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น เธอไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลืออย่างเงียบๆ ค่ารักษาพยาบาลทุกบาทที่ไพรินเครียดว่าจะเอาจากไหน กลายเป็นพี่สาวที่แอบจัดการจ่ายให้ทั้งหมด เธอซื้อของใช้สำหรับเด็กแรกเกิดที่จำเป็นมาให้ไพรินอย่างลับๆ แถมยังยกคอนโดของเธอที่ว่างอยู่ให้ไพรินและลูกเข้าอยู่ได้ทันที ไพรินหลุดพ้นจากวงจรความเครียดเรื่องเงินและที่อยู่อย่างปาฏิหาริย์ นี่คืออานุภาพของมาลัยโชคที่ไม่ได้ให้ผลแค่เด็ก เป็นการเปิดทางให้ความรักในครอบครัวกลับมาทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด วันเวลาผ่านไป เมษามีอาการดีขึ้นจนออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ที่ห้องเด็กอ่อนได้ ฉันที่ยุ่งจนไม่มีเวลาไปเยี่ยม และกลางดึกคืนหนึ่ง ฉันได้โทรศัพท์คุยกับไพรินเพื่อถามไถ่สุขภาพเป็นปกติ และฉันก็เกิดความแปลกใจมากๆ ว่ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาระหว่างที่ฉันกำลังพูดคุยอยู่กับไพริน ไพรินนั่นเสียงอะไร เสียงของลูกเธอเหรอ ทำไมลูกของเธอนอนดึกจัง ฉันถามไพรินด้วยความแปลกใจ ไพรินก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่สดใสขึ้นมาว่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่หมอ ปกติเขาจะหลับแล้วนะคะ ทำไมตื่นมาตอนนี้ก็ไม่รู้ หนูก็พยายามพูดเบาๆที่สุดแล้วนะคะ ฉันขอให้ไพรินเปิดกล้องวิดีโอคอลและพูดคุยหยอกล้อกับลูกของไพรินอย่างเป็นกันเอง เด็กน้อยในวัยไม่กี่สัปดาห์ก็หันหน้ามายิ้ม และทำท่าทางเหมือนจะพูดคุยกับฉัน ทั้งไพริน พยาบาล และแพทย์ ถึงกับต้องตกใจ เพราะก่อนหน้านี้ เมษาถูกสงสัยว่าอาจจะมีอาการบกพร่องทางการได้ยิน เนื่องจากเมษาไม่ตอบสนองต่อเสียงใดๆเลย แต่จู่ๆเธอก็ตอบสนองเสียงของฉันคนเดียว ทุกคนต่างดีใจ และพยาบาลก็ได้พูดขึ้นว่า สงสัยเมษาจะคุ้นเสียงพี่หมอมั้งคะ ฉันเข้าใจได้ทันที เพราะตลอดเวลาที่ไพลินท้อง ฉันคือเสียงที่อยู่เคียงข้างเธอทุกวัน เมษาคงได้ยินและจดจำเสียงนี้ได้ มันคือสายใยแห่งเสียงที่เชื่อมโยงเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเกิด และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฉันโทรหาไพริน เมษาจะตื่นมาเล่น มาแย่งไพรินคุยโทรศัพท์อยู่เสมอ นอกจากนี้ เมษายังแสดงพลังแห่งพระจันทร์เสี้ยว อีกรูปแบบหนึ่ง ทุกครั้งที่ฉันลองอ้อนเธอขอเลขนำโชค เมษาเธอจะทำท่าชูมือและบิดตัวไปมา ฉันผู้นักจินตนาการหาตัวเลข ก็จะคอยตีเลขตามนิ้วมือของเมษา และนำตัวเลขนั้นไปซื้อสลาก และมักจะถูกรางวัลทุกครั้ง และมันไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวนะ แต่หมอและพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยดูแลชีวิตน้อยๆของเมษา ต่างก็ได้รับโชคก้อนใหญ่จากเมษากันแทบทุกคน สงสัยว่าเมษาจะขอบคุณทุกๆคนที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอด เมื่อเมษาออกจากโรงพยาบาลและกลับมาอยู่กับไพรินที่คอนโด ฉันเห็นความแข็งแรงของเด็กน้อยที่ตรงกันข้ามกับขนาดตัวเล็กๆของเธอ เธอช่างอารมณ์ดี สดใส แต่ฉันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าไพรินจะเลี้ยงลูกคนเดียวไหวไหม ฉันจึงได้ตัดสินใจ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันเคารพรัก และปาฏิหาริย์สุดท้ายก็เกิดขึ้น ในช่วงใกล้รุ่งของคืนนั้น แม่ของไพรินโทรหาลูกสาวด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้แกอยู่กับใคร ถ้าเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหว ก็เอากลับมาบ้านเรา ไพรินเล่าให้ฉันฟังด้วยความดีใจ เมื่อฉันได้ยินอย่างนั้น ฉันก็ได้กำชับทันทีว่า กลับไปเถอะไพริน ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าอ้อมกอดของพ่อแม่หรอกนะ และที่สำคัญ สาเหตุที่ทำให้แม่ของไพรินใจอ่อนก็คือการอ้อนวอนของพี่สาว เพราะพี่สาวช่วยพูดให้แม่ของเธอยอมรับหลานคนนี้นั่นเอง และสายใยรักในสายเลือด ครอบครัวไพรินก็ได้เปิดประตูต้อนรับเมษาอย่างเต็มที่ ส่วนของที่ฉันขอรับบริจาคก็ได้ถูกส่งต่อไปให้คนที่ขาดเหลือต่อ เพราะพ่อแม่และพี่น้องของไพรินต่างสรรหาของใช้ให้หลานจนใช้ไม่ทัน ในขณะที่ชีวิตของไพรินเริ่มดีขึ้นในครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตของตุลและน้ำกลับเข้าสู่ห้วงแห่งกรรม ฉันมารู้ความจริงเบื้องหลังทั้งหมด ตุลจะรักและเป็นห่วงไพรินเสมอในทุกครั้งที่เขาออกห่างจากน้ำ ส่วนทุกครั้งที่เขาโวยวายและด่าทอไพรินอย่างรุนแรง คือช่วงที่เขาถูกน้ำเป่าหู พูดจาใส่ร้ายไพรินและถูกกดดันเรื่องเงิน ตุลต้องแบกรับภาระทางการเงินของน้ำและแม่ เพราะน้ำมีดาวจันทร์และดาวราหูกุมลัคนา ในตำแหน่งนี้คือคนที่ชอบสร้างหนี้และใช้เงินเกินตัว ทำให้ทุกครั้งที่ไพรินเรียกร้องค่ารับผิดชอบ เพราะรู้สึกว่าไพรินไม่เข้าใจความจนและภาระของเขาเอาซะเลย นอกจากนี้ ตุลยังรู้สึกว่าตนไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนไพริน เขาจึงพยายามหาความสบายใจจากน้ำที่คอย support ชื่นชมและยกย่องเขาอยู่ตลอดเวลา เขาจึงมองเห็นข้อแตกต่างและวิ่งเข้าหาพื้นที่ที่สามารถปลอบใจตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการโกหกตัวเองก็ตาม หากวันนี้ตุลจะคิดได้ มันก็อาจจะสายเกินไป เพราะตอนนี้ไพรินเธอได้เปลี่ยนไป เพราะทุกครั้งที่เธอเห็นหน้าเมษา เธอก็จะกลัว กลัวการกลับไปทรมานเหมือนอย่างที่ผ่านมาปีก่อน บ้านที่อบอุ่น พร้อมลูก พ่อแม่ พี่สาวที่พร้อมหน้าพร้อมตา ชีวิตที่แสนจะสุขสบายคงไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้แล้ว และสงครามแห่งดวงดาวก็ได้สิ้นสุดลง การเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายในดวงชะตา คือวันที่สามตุลา นั่นคือวันเกิดของไพริน เมื่อไพรินย่างเข้าสู่วัยใหม่ ดาวอังคารที่เคยเป็นการากินีให้โทษตลอดปี ได้หยุดทำงานทันที พลังงานความทุกข์โทษทั้งหมดจึงถูกยกเลิก เพราะดาวกาลีนั้นจะอยู่กับเราได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้นเมื่อครบวันเกิด ดาวให้โทษนั้นจะส่งเสริมช่วยเหลือแทนที่ทันที ซึ่งทำให้เห็นได้ว่า โทษทุกข์ของไพรินนั้นกำลังจะเริ่มหมดไป ส่วนเมษาทายาทดาวอังคาร จากที่เธอต้องอยู่กับความขัดแย้งมาโดยตลอด พอครบอายุไพริน เมษาก็ให้โชค ให้ความสดใสแก่ไพรินทันที นี่คงเป็นความมหัศจรรย์ของอิทธิพลของดวงดาวสินะ ส่วนการรับกรรมของตุลนั้นตุลมีวันเกิดที่ใกล้เคียงกับไพริน ดาวการีของตุลจากที่เคยเป็นดาวพุธ ดาวแห่งสติปัญญา ไหวพริบ ก็ได้ถูกยกเลิกการให้โทษ ดาวการีดวงต่อไป ดาวเสาร์ ดาวที่ให้โทษรุนแรงที่สุด กำลังจะให้โทษแก่เขา เขาต้องถูกย้ายไปทำงานในหน่วยงานที่ลำบาก เงินเดือนน้อยลง และต้องรับผิดชอบหนี้สินก้อนโตที่แม่ของเขาโดนโกงมา และที่สำคัญคือ เอกสารทางกฎหมายทั้งหมดที่ไพรินได้ทำไว้ รวมจนถึงเงิน ห้าแสน บาทนั้นด้วย รวมถึงสัญญาหนี้ ห้าแสน บาท ถูกนำมาฟ้องร้อง และตุลก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบแทนทุกบาททุกสตางค์ รวมถึงค่าเลี้ยงดูบุตรที่ไพรินทำการฟ้องร้องเช่นกัน อ้อ ฉันลืมบอกไปว่าเงินห้าแสนที่บอกว่าจะให้น้ำนั้น ฉันไม่ได้ให้หรอกนะ ฉันปลอมสลิปการโอนเงินและออกอุบายให้น้ำหลงเชื่อ ส่วนความโลภและการไม่ยับยั้งชั่งใจของน้ำ สุดท้ายเขาก็จะไม่ได้รับอะไรเลย นอกจากผู้ชายชั่วๆหนึ่งคน เพราะตุลก็ยังคงต้องเจ้าชู้เปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยอยู่ดีเรื่องของไพรินจบลงด้วยการเป็นผู้ชนะที่สมบูรณ์แบบ ได้ครอบครัวที่แท้จริง ได้ลูกที่แข็งแรง และได้รับความยุติธรรมทางการเงิน ถึงแม้ว่าจะออกมาในรูปแบบที่ไพรินไม่ได้ชอบมากนัก แต่อย่างน้อย นี่อาจจะเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดที่ดวงดาวได้กำหนดไว้ ส่วนตุลเขาต้องรับกรรมจากการกระทำของเขา เรื่องราวของสงครามรักดาวอังคารได้จบลงแล้ว ทิ้งคำถามไว้เพียงว่า ดาวเสาร์ที่ว่าให้โทษร้ายที่สุดนั้นมันจะเป็นอย่างไร เตรียมตัวรับฟังพิษของดาวเสาร์ในซีรีส์ถัดไปได้เลยนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดหากฟังจบแล้ว เราจะได้รับข้อคิดสำคัญและแรงบันดาลใจเพื่อใช้ชีวิตดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดวงดาวคือเงา ชะตาคือบททดสอบ เราไม่อาจเปลี่ยนวิถีโคจรของดาว แต่เราเลือกที่จะไม่ให้ความทุกข์นั้นทำลายชีวิตเราได้ ด้วยการเปลี่ยนพลัง การต่อสู้เพื่อสิ่งที่คู่ควร สอง เดินออกมาเพื่อชนะ การกล้าถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คือการเปิดประตู ให้สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพื่อตัวเองและคนที่คุณรัก สาม เอกสารคืออาวุธสำคัญ ใช้สติปัญญาและกฎหมายเป็นเกราะป้องกัน อย่าสู้ด้วยอารมณ์ เพราะการวางแผนที่รอบคอบจะนำมาซึ่งความยุติธรรมในที่สุด สี่ พลังของน้ำใจที่ยิ่งใหญ่กว่ากรรม เมื่อความรักในครอบครัวกลับมาและมีคนพร้อมโอบอุ้ม ความทุกข์ใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่ผู้ที่มีบุญวาสนา ห้า กรรมยุติธรรมเสมอผู้ที่กระทำผิดด้วยความอคติและโกหก ย่อมได้รับผลการตอบแทนอย่างสาสม และสุดท้ายแล้ว สัจธรรมไม่ได้เข้าข้างคนเลว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ